สวัสดีครับผมพบปะกับบ่าวเอกคนนอนนาเช่นเคยครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงช่วงประมาณสี่โมงสี่โมงแลงอิสราเอลครับผม หลังเลิกงานก็เลยมาหา หาเลาะเบิ่งไม้ครับสิไปเฮ็ดลอบเฮ็ดไส้ครับผมดักปลาครับ ก็เลยมาพ้อ ฝูงปลานิลน้อยครับผม หลายหลาย เบิ่งนำกันครับ บรรยากาศยามแลงครับ หลังเลิกงาน บ่าวเอกก็ว่าสิมาหาเลาะเบิ่งไม้ครับ เอาไปเฮ็ดไส้ครับผม ไปตกปลากับพ้อปลานิลครับ มันบ่กินเบ็ดครับผมบ่ค่อยกินเบ็ดบ่กินเหยื่อครับผม รุ่นฝ่ามือครับปลานิลสองตัวโลครับ บ่าวเอกไปเห็น หลายครับผมพุ่นละทางพุ่นทางล่างครับผมน้ำลึกประมาณเมตรหนึ่ง กว้างก็ประมาณสองเมตรครับความกว้างของคลองครับผมนี่แหละคลองเดียวกันครับ แต่ว่าช่วงนี้มันตื้นแหน่จักหน่อย ช่วงนี้มันน้ำลึกประมาณสามสิบเซน มีแต่ปลาน้อยครับ มาพ้อก็เลยถ่ายให้เบิ่งครับ เป็นปลานิลน้อย รุ่นสองนิ้วสามนิ้วครับ รุ่นพอดีทอดครับผม แต่ว่าหม่องบ่าวเอกซิดเบ็ดอยู่ข้างล่างครับคลองเดียวกันนี่แหละ ไปพ้อปลานิล บ่ค่อยกินเบ็ดครับ มีแต่รุ่นฝ่ามือครับผม สองตัวโลปลาดุกก็มีแต่รุ่นแขนครับ มีปลาไนพร้อมครับปลาไนนี่ ตัวเป็นโลแล้วครับ บ่กินเหยื่อครับผมก็เลยว่าสิลอง หาไม้ไปเฮ็ดไส้ครับลองดักเบิ่ง เพื่อสิได้ครับ ก็มาพ้อนี่ล่ะ ปลานิลน้อยก็เลยถ่ายให้เบิ่งครับผมเป็นฝูงเป็นฝูง บ่รู้ว่าในกล้องสิเห็นบ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวบ่าวเอกสิซูมให้เบิ่งครับผม บ่รู้ว่าจะเห็นบ่เนาะ ปลาเพิ่นจะบ่ค่อยนิ่งครับเพิ่นจะไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวบ่าวเอกสิพยายามให้เห็นครับ พุ่นอยู่ขอบฝั่งครับ สังเกตเบิ่งดีๆครับ นั่นนะครับ ต้องสังเกตเบิ่งดีๆครับเพราะว่าปลามันก็โตบ่ใหญ่ครับตรงนี้ ปลาน้อยครับรุ่นสองสามนิ้วรุ่นทอดครับ รุ่นพอดีทอด โตบ่ใหญ่ครับ มาหาเบิ่งไม้ก็ได้เห็นฝูงปลานิลน้อย น้ำตื้นครับ ถ้ามีตะข่ายพวก บ้านเฮานี่ครับถ้ามีตะข่ายรุ่นประมาณ สี่เซนครับ สี่เซนนี่พอดีเลยครับ นี่เห็นบ่ครับ ปลานิลน้อยครับต้องสังเกตเบิ่งดีๆมันเหลียวบ่ค่อยเห็นครับ สังเกตเบิ่งน้ำครับผมบ่าวเอกสิถ่ายให้เบิ่งครับ ปลามันขึ้นมาเล่นน้ำครับ สังเกตเบิ่งน้ำนะครับ หลายครับเป็นฝูงเลยครับ พุ่นโอ้ย มีตะข่ายมีมองครับรุ่นประมาณ เบอร์สี่เส้นเบอร์ห้าเส้นครับแจ๋วเลย มีมองเบอร์ห้าเส้นครับ ดักนี่แจ๋วเลยครับ แหวานนี่ก็สุดยอดเลยครับน้ำมันบ่ได้เลิกครับผม น้ำเพียงหัวเข่าครับ พุ่นปลานิล แต่ปลานิลน้อยครับ ขึ้นหลายครับผม พ้อปลาดุกครับรุ่นแขนครับผมสังเกตเบิ่งครับตัวดำๆนี่ครับ ใช่ล่ะ เป็นฝูงเลยครับ บ่าวเอกซูมให้เบิ่งครับผม บ่รู้ว่าสิเห็นบ่ครับในกล้อง ครับคลิปนี้ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวเอกคนนอนนาสร้างคลิปต่อไปครับผม บ่าวเอกก็ขอตัวไปหา เลาะเบิ่งไม้ก่อนครับหาเบิ่งไม้ มาเฮ็ดลอบครับผม บ่าวเอกก็บ่ได้ดักตรงนี้ดอกครับสิไปดักพู้นละตรงที่ว่าไปตกพู้นละครับเพราะว่าปลามันสิตัวใหญ่กว่ากันครับ ตรงที่บ่าวเอกไปตกปลาปลานิลมีแต่รุ่นไซส์ฝ่ามือครับผมสองตัวโลครับ ปลาดุกก็มีแต่รุ่นแขนปลาในก็รุ่นเป็นกิโลครับ บ่าวเอกก็ไปหาเลาะเบิ่งไม้กันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เป็นกำลังแรงใจครับผม สวัสดีครับ